หลักสูตร SQL Server Programming แล้วก็มีวงเล็บ Stored Procedure วัตถุประสงค์ของคอร์สนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อผู้ที่ต้องการเขียนสคริปต์บน SQL Server เป็น แล้วก็เอาสคริปต์เนี่ยไปสร้างเป็น Object ต่างๆ ในฐานข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Stored Procedure ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันนะครับแบบ Scalar ฟังก์ชันแบบ Table Value หรือสร้างเป็น Trigger และ เข้าใจข้อจำกัดต่างๆ ทำยังไงให้มี performance ดี พื้นฐานของของหลักสูตรนี้จริงๆแล้วก็คือจำเป็นที่จะต้องเคยเขียนภาษา SQL มาบ้างนะครับ อย่างน้อยก็เคยสร้างบรรดา Object พื้นฐานอย่าง Table อย่าง View มาบ้างนะครับ จะเป็นจะเป็นประโยชน์บ้าง หรือคนที่มีความสนใจในการสร้างนะครับเจ้าตัวสคริปต์ลักษณะที่เป็น Programmability นะฮะใน SQL Server หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตร สอง วัน สิบสอง ชั่วโมงครับ จริงๆ หลักสูตรนี้นะครับถึงจะจั่วหัวเป็น Stored Procedure นะครับ เพราะว่ามันเป็น Object ที่หลายๆ คนรู้จักหลายๆ คน Request ก็เลยใส่ไว้เป็นอ่าเป็นเอาไว้ให้ค้นหาแล้วกันนะครับ จริงๆ เราสอนอย่างที่บอกมันคือ programming สอน programming เราจะเริ่มตั้งแต่เขียนสคริปต์นะครับว่าจะเขียนสคริปต์เนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบยังไง เหมือนเรียนเขียน programming เลย เริ่มต้นตั้งแต่รู้จักองค์ประกอบต่างๆ ของภาษา การสร้างบรรดาพวกตัวปงตัวแปร การควบคุม flow control การดัก error หรือดัก exception นะครับว่าจะต้องทำประมาณยังไง ก็คือเรียนเขียนสคริปต์เป็นพื้นฐานก่อน จากนั้นพอเราได้เป็นลักษณะที่เป็นสคริปต์แล้ว เราก็จะรวบรวมสคริปต์มันเป็น transaction นะครับ คือเนื่องจากว่าจริงๆ แล้วเนี่ยสคริปต์บนภาษา SQL คุณจะไปทางไหนก็ได้นะนะครับ คุณจะไปเพื่อเป็นงานแอดมิน คือเขียนสคริปต์ไปเป็นงานแอดมินเลย หรือเขียนสคริปต์เพื่อสืบค้นข้อมูลปรับปรุงข้อมูลนะครับก็ได้ ผมเลยต้องเลือกครับว่าในหลักสูตรนี้จะไปทางไหนดีธีมของเราเนี่ยจะเป็นการเขียนสคริปต์เพื่อปรับปรุงข้อมูล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมาเรียนรู้ว่าจะต้องประกาศ transaction อย่างไร นะครับพอเรียนรู้เรื่องของการประกาศ transaction แล้วนะครับมันก็จะเกิดนะครับ transaction run พร้อมกัน หรือเขาเรียกว่า concurrency problem เมื่อมันมีผู้ใช้ใช้งานพร้อมกันหลายคน เราก็ต้องเข้ามาจัดการนะครับเรื่องของ concurrency problem โดยการใช้ concurrency control ผ่าน isolation level นะครับแล้วก็มาเรียนรู้นะครับว่า isolation level หรือระดับความเข้มข้นของการแบ่งแยกระหว่าง transaction เนี่ยมันจำเป็นยังไง พอเราได้สิ่งเหล่านี้แล้วเราถึงค่อยสร้างเป็นสคริปต์หลัก นะฮะลองรันดูก่อน พอมัน work เราค่อยเอามันไปสร้างเป็น Object ชนิดต่างๆ อย่างเช่นสร้างเป็น Stored Procedure สร้างเป็นฟังก์ชันนะครับ สร้างเป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชันเองก็มีหลายชนิดนะครับ เพราะฟังก์ชันมันต้อง return ค่าเนาะ return ค่าค่าเดียวเรียก scalar function return หลายค่าเรียก table value function มาดูนะครับข้อจำกัดต่างๆกัน นอกจาก stored procedure แล้วฟังก์ชันแล้วเราก็มาสร้างสิ่งที่เรียกว่า trigger เจ้าตัว trigger เองเนี่ยก็จริงๆมันคือ stored procedure แหละ มันเป็น stored procedure ที่รันตาม event นะครับ ก็เราก็มาเรียนรู้นะครับข้อจำกัดของมันด้วยนะครับ วิธีการเขียนและข้อจำกัดดู นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของหลักสูตรนี้ สถาบัน nine Expert เองเนี่ยนะครับมีรูปแบบการฝึกอบรมอยู่ด้วยกัน สอง แบบ ไม่ว่าจะเป็น Public Training กับ In-house Training ในส่วนของ Public Training เนี่ยเราเรียนที่สถาบัน nine Expert เองเลย เพราะฉะนั้นสถาบัน nine Expert จะมีการเตรียมเจ้าตัวเครื่องสำหรับการฝึกอบรมไว้เรียบร้อยแล้ว ในการฝึกอบรมเองเนี่ยผมจะเอาเครื่องเจ้าตัวเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยนะครับติดตั้งไว้บนเจ้าตัว Virtual Machine ที่อยู่บนคลาวด์ส่วน Client ทู เองเนี่ยจะติดตั้งนะครับลงบนเครื่องนะครับเดสก์ท็อปของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณี In-house Training เองเนี่ยก็สามารถติดตั้งเพียงเจ้าตัว Management Studio ก็สามารถใช้งานได้ รวมถึงบทเรียนต่างๆเนี่ยของผมเอาไว้ใน GitHub เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถโคลน GitHub ลงมาแล้วก็เรียนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอแค่หนึ่งนะครับติดตั้ง Management Studio สอง มีอินเทอร์เน็ตนะครับ